อย่ารอให้นอนป่วยถึงเห็นค่าของร่างกาย ที่เรากำลังมีตอนนี้อย่างแข็งแรง อย่ารอให้เราแทบจะหายใจไม่ออก แล้วรู้สึกว่าเราใกล้ตาย ถึงเห็นคุณค่าลมหายใจที่เรามีหายใจเข้าออกในทุกๆวัน อย่ารอให้ข้าวหมดบ้าน ค่อยมารู้สึกเห็นคุณค่า กับข้าวแม้กระทั่งเพียงหนึ่งจาน อย่ารอให้ต้องมีใครสักคนจากเราไป เราค่อยมาเห็นค่าที่มีเขาในชีวิตเราในตอนนี้ อย่ารอให้อะไรอะไรหายออกไปจากชีวิต จนมารู้สึกชีวิตเรามีอะไรตั้งมากมายตอนนี้ แต่เราไม่เคยเห็นว่ามี และไม่เคยรู้ถึงคุณค่า อย่ารอให้จนทุกอย่างสายเกินไป ค่อยรู้ว่าชีวิตนี้สุดแสนจะล้ำค่าและมีค่าที่ได้มีชีวิตบนโลกใบนี้ แล้วได้มีทุกอย่างรอบตัวรอบกาย ทั้งข้าวของสิ่งที่กินใช้และคนรักมากมาย อยู่เคียงข้างเราในทุกๆวัน จงรู้ให้ได้ว่าเราโชคดีขนาดไหน จงตระหนักรู้ตั้งแต่วันนี้ก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ ด้วยรักและส่งพลัง